โอ้ยกองแตกครับไม่ใช้กองเลยครับ กองทำไมมันเบาจังเลย กองทำไมมันเบาจัง เอาสีนี้หันมาเฮหันมาเฮหน่อยเร็วเฮหน่อย โอ้เป็นเป็นลมไปแล้วเป็นลมไปแล้วหนึ่งคน เริ่มจะหมดแรงแล้วครับสีนี้ครับ